ฟิลิปเป้ โลโบ ขอพิสูจน์ความแรงของนาบิล อานาน ในศึก ONE Fight Night 24 วันเสาร์ที่ 3 สิงหาคมนี้ โดยเดิมทีฟิลิปเป้ โลโบ มีคิวดวลฝีมือกับเฟอร์รารี่ แฟร์เท็กซ์แต่มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย โดยต้องมาดวลกับหมัดยางยืด นาบิล อานาน นักชกวัย 20 ปี เชื้อสายไทยแองจีเรียฝรั่งเศส ในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทสำหรับฟิลิปเป้ มีดีกรีเป็นถึงผู้ท้าชิงอันดับ 3 ของ ranking ONE มวยไทย เคยผ่านประสบการณ์ในการชกกับนักชกแถวหน้าของรุ่นมาแล้วหลายคน และเจ้าตัวยังเคยมีโอกาสขึ้นท้าชิงบัลลังก์ถึง 2 ครั้ง แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจ โดยครั้งแรกถูกน้องโอฮาม่ามวยไทยน็อกในยก 3 ในศึก ONE X เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2565 และครั้งที่ 2 ในศึก ONE Fight Night 19 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแพ้น็อกในยก 3 ให้กับโจนาธาน เฮกเกอร์ตี้ เจ้าของบัลลังก์ 2 กติกา คนปัจจุบันของรุ่นนี้ เสาร์ที่ 3 สิงหาคมนี้ ถึงแม้มีการปรับเปลี่ยนคู่ชก เจ้าตัวยังมีความมุ่งมั่นเดิม คือการปั้นฟอร์มใหม่ กลับมาคว้าชัยชนะ เพื่อหาโอกาสกลับมาล่าเข็มขัดในอนาคตอีกครั้ง ส่วนทางด้านนาบิล อานาน ถึงแม้ไฟต์แรกในการเปิดตัวของศึก ONE ลุมพินี ผลงานจะออกมาได้ไม่ดีนักเพราะแพ้น็อกให้กับแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทอย่างซุปเปอร์เล็ก เกียรติหมู่เก้าหลังจากจบไฟต์นั้น เจ้าตัวกลับมาทำการบ้านอย่างหนักพร้อมโชว์ฟอร์มร้อนแรง ชนะ 3 ไฟต์ติด เริ่มจากการน็อกนักรบแฟร์เท็กซ์ในศึก ONE ลุมพินี 32 เมื่อวันที่ 8 กันยายน 2566 ไฟต์ต่อมาชนะคะแนนขุนศอกผีดิบเมืองไทยพีเคแสนชัย ในศึก ONE ลุมพินี 46 เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2566 และในไฟต์ล่าสุดเป็นการเพิ่มน้ำหนักมาสู้ในรุ่นแบนตัมเวทเป็นครั้งแรก โดยเป็นการน็อกรุ่นพี่จอมเก๋าซ้ายอุกาบาตกุหลาบดำสจเปียกอุทัยในศึก ONE ลุมพินี 69 เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมาพร้อมคว้าโบนัส 350,000 บาท และรับสัญญานักกีฬา ONE ได้สำเร็จ ซึ่งในไฟต์นี้เป็นการประเดิมสังเวียนในศึก ONE Fight Night เป็นครั้งแรกของเจ้าตัว เป็นมวยถูกคู่ถูกอกถูกใจแฟนมวยได้หลายท่าน เสาร์ที่ 3 สิงหาคมนี้ เดือดแน่นอน แฟนมวยมีความคิดเห็นกับคู่นี้อย่างไร เชิญคอมเมนต์ได้เลยครับ